รือแห่งความจิ้นแล่นออกทะเลเลยจ้ะคุณจ๋าเพราะว่าคู่นี้แหละ คุณมิกค์ทองระย้าหรือว่าคุณม้าทองระยิกค่ะประจำรายการของเรานี่แหละค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คุณฐิสาวริฏฐิสา
ระยะ ยังไงยังไง
อืม
คุณตอนนี้ความจิ้นมันเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าสองคนนี้
คือยังไง คือยังไงเนี่ยว่างแล้ว
เขาถ่ายละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจด้วยกันเมื่อ
รีฟิลเตอร์นะครับรีฟิลเตอร์นะ
ค่ะ
วานคิวว่างไม่มีคิวถ่ายนะคะเดินคุณขามีการเดินเกิดขึ้น
คิวว่างอืม
เพราะว่าอะไรคุณฐิสาอยู่บ้านพักผ่อนนึกครึ้มอกครึ้มใจ
แม่สวัสดีครับ
เดินออกกำลังกายไปรับลมเดินไปเดินมาเฮ้ยเหมือนพรหมลิขิตเดินไปถึงบ้านคุณมิกค์ทองระย้าซะอย่างนั้น
เออ
คือบ้านทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันมาก ห่างกันประมาณ สิบห้า กิโล อุ๊ยล้อเล่นไม่ถึง
รับบท
อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละเขาก็เลยเดินไปเยี่ยมเยือนกันอยู่บ่อยๆ
ค่ะ
เมื่อวานน่ะแค่ไปเยี่ยมไม่พอ เขาก็เลยไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆนะคะ คือน่ารักมากเลยทั้งคู่เนี่ยคุยกันไปตีกันไป
เป็นสืบสวนสอบ
มิกเนี่ยก็ชอบแกล้งฐิสา ชอบแหย่จนเป็นแฟนแซวว่าอุ๊ย
แล้วก็ฝากเข็มซ่อนปลายด้วยนะคะแต่ทั้ง
อะไรยังไงอะไรยังไง
ยังไงยังไง
เอาไปฟังหน่อยค่ะ
ข้นมากๆนะครับ
อือ
ใส่ชุดอะไรเนี่ย
ก็รีวิวมา
ทุกคน
แล้วทำไม
ทุกคนไม่เห็นชุดเต็มใช่ปะทุกคนไม่เห็นชุดเต็มใช่ปะ
ไม่หยุด
ดูดู ดู
ทำอะไรกันหนูไม่ได้ทำอะไรค่ะพี่แป้งหนูก็เดินมาแล้วก็เดี๋ยวหนูก็จะเดินกลับค่ะ
อันนี้
เฮ้ยมันจะไม่ร่วงเหรอเนี่ย
ไม่ร่วงนี่ไง
นี่นี่ถ้าร่วงซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ด้วยนะ
โอ้ สิบสามออกแล้วนี่
Girls' Gen จะ comeback จริงเหรอ ดีๆนะคะ
ของเกาหลีอะเสียงสามสี่ห้าเลยอะ
แน่
อันยอง ชินจ้าชินจ้า
แน่
คำสมิดา
อืมไม่ใช่ต้องพูดว่าคำซ่าฮัมนีดา
คำสหัสมิดา นี่นี่อ่านคอมเมนต์อนิเมะอ่านอนิเมะ
อันไหนอันไหนอะ
เคนเจอพี่มิกเซนแจ้งนานแล้วตั้งแต่เรียนมหาลัยคือหล่อมากนี่นี่นะเห็นปะ
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
นี
ไม่เห็นมีเลยคิดเอาเองหรือเปล่า
่ ไง
อย่าไปชมนางเยอะอย่าไปชมนางเยอะ
ฝากติดตามเข็มซ่อนปลาย
ใช่ค่ะฝากติดตามเข็มซ่อนปลายด้วยนะคะ
พระเอกเฉยๆบูมกิดก้องเฉยๆ
บูม มีคนนินทาเธอตลอดเวลาเลย
น่ารักไหมล่ะ ฟินไหมล่ะเคิมไหมล่ะ
น่ารัก เออ
แย่กันไปแย่กันมาส่วนใหญ่เนี่ย คุณม้าทองระยีของเราจะโดนคุณฐิสาเขาแซวเขาแกล้ง
เออ
นะเอ็นดู โอ๊ยคุณคะบอกได้เลยว่าโอ๊ยเชียร์ใครเชียร์ก็อย่าลืมดูด้วยนะคะสายเลือดสองหัวใจเนี่ยเขาจะชนจอเร็วๆนี้กำลังถ่ายทำอยู่คุณ
ค่ะ อืม ใช่อ่ะ
นะแต่เมื่อกี้เห็นรองเท้าฐิสาเขาว่าสีชมพูเนาะฐิสาเบาบ้างนะสีรองเท้านะคะคนสวย
เมื่อกี้ เอ็นดู วิ่งหนีเลย